พี่ๆช่วยจำซี่นี้ดีๆนะปลาย่างส้มตัวก็เฟี้ยวได้ มาย่างแห้งเลยนูแกงอะไรเหลาปลาย่างแล้วปีกล้วยตามมาคงเดาได้ไม่อยากแล้วใช่ไหมเอ๊ะมาบีบมะนาวไปทำไม
บีบไปแล้วจะทำให้ปีกล้วยของหมาอันซี่ข้าวผ่องสดใส ไม่ดำหมูถู แล้วมันจะทำให้แกงร่อยขึ้นไหมก็ตอบว่าไม่ค่ะ มีไล่ปัจจัยเนาะที่แกงจะร่อย เวลาตักแกงนั่นแหละ มันจะได้สวย มันจะไม่มีสีดำๆติดอยู่ที่ปีกล้วย แกงเขียวพริกและนี่เมนูเรียกน้ำนมของแม่ลูกอ่อนทางไล่นะจ๊ะ เห็นละไหมคะปีกล้วยหมาสีข้าวพองเป็นยองใหญ่ไหม อย่าลืมปรุงรสนะคะใช้เกลือกับน้ำตาลจ้า คนลูกอ่อนทางไล่เขาก็จะกินแกงพะนีแหละค่ะน้ำนมดี แล้วก็ปีกล้วยนะมีสารอาหารหลายอย่างด้วย มีประโยชน์เยอะด้วยนะจ๊ะ ชิมรสชาติตามชอบ แล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกับข้าววันนี้ไม่เยอะนะจ๊ะ แค่นี้ถ้วยเดียวกรุบกริบจริงๆทำไม่ทันเหนื่อยแรงแล้ว แต่เท้านี้ก็อร่อย